อยากได้ประตูหน้าบ้านสุดพรีเมียมในราคาสุดคุ้ม ต้องไม่พลาดโปรสุดพิเศษจาก TOSTEM ในงานบ้านและสวนแฟร์ 2025 ตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายนนี้ งานนี้ TOSTEM จัดเต็มสุดๆ กับโปรโมชั่นประตูหน้าบ้าน GIESTA ลดทันที 30% ทุกรุ่นมาตรฐาน เมื่อชำระภายในงานเท่านั้น พร้อมรับเพิ่มถึง 3 สิทธิพิเศษ สิทธิพิเศษแรก รับฟรี บัตรกำนัล Central มูลค่า 4,000 บาท เมื่อซื้อมือจับดิจิทัล FamiLock สิทธิพิเศษที่ 2 ฟรีค่าจัดส่งในพื้นที่กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการ สิทธิพิเศษที่ 3 ผ่อน 0% นาน 6 เดือนสำหรับการชำระผ่านบัตรเครดิต KTC และ KBank เมื่อซื้อประตูหน้าบ้าน GIESTA Series พร้อมอุปกรณ์มาตรฐาน ย้ำอีกครั้ง โปรโมชั่นและสิทธิพิเศษทั้งหมดนี้สำหรับการชำระเงินที่บูธ TOSTEM ในงานบ้านและสวนแฟร์ 2025 วันที่ 24 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น อ่านเงื่อนไขและรายละเอียดโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่ tostemthailand.com/giesta30off เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้ แล้วพบกันที่บูธ TOSTEM เสาร์ที่ 37 ในงานบ้านและสวนแฟร์ 2025 ที่ Impact Challenger Hall 1-3 เมืองทองธานี